นี่แครอทก็ออกกำลังกายอุ้ยอุ้ยมาลูกมาตรงนี้ก็จะเป็นอาคารที่เขาจะสร้าง สวัสดีค่ะยามเช้าค่ะทุกคนวันนี้พามาออกกำลังกายนะคะตรงนี้มีบริเวณที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะคะวันนี้ก็มากับ เจ้าแครอทอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะนี่ไป อุ้ยหมอบทำไม หมอบทำไมครับ ไปไปไปเร็ว หมอบทำไมครับหมอบทำไมครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะของมหาวิทยาลัยเนาะ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ ที่ปทุมธานีเขตติดต่อกับ เขตติดต่อกับอ่าอยุธยานะคะ นี่แครอทก็ออกกำลังกายอุ้ยอุ้ยมาลูกมาตรงนี้ก็จะเป็นอาคารที่เขาจะสร้าง อาคารรับปริญญานะคะยังไม่เสร็จเนาะอาคารหลังเก่าก็ทุบลงไปมานี่ลูก สนสุขสนนะคะเจ้าแครอท มาชมบรรยากาศสวยงามนะคะ ว้ายมานี่มานี่ลูกมานี่ ไปไหนเนี่ยเอ้ยเอ้ย เจ้าแครอทมันซน ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหูกระจงนะคะเนี่ยหูกระจง เขาปลูก เรียงรายนะคะ ไปไปรถรถ ไปไป ไปลูกไป นี่นะคะต้นหูกระจงก็แบบ เขียวขจีนะคะเขียวขจี ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนนะคะด้านหน้านะก็จะเป็นถนนพหลโยธินนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ผู้ดูบรรยากาศอุ้ยมีหมาเจ้าถิ่นมาแล้วหมาเจ้าถิ่น มีหมาเจ้าถิ่นมานะคะเพื่อนๆต้องเดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ม เจ้าแครอทกลัวมา เจ้าแครอทได้ยินเสียงนะคะมันมีหมาเจ้าถิ่นอยู่เนาะเพราะว่าเขาจะเขามาเห่าเจ้าแครอทนะคะ แล้วให้พ่ออุ้มไปแล้ว ให้พ่ออุ้มไปแล้วเดี๋ยวหมากัดเนาะ เดี๋ยวก็ตัวใหญ่เขาจะกัดเอา ตรงนี้ก็จะมีองค์พระนะคะ องค์พระข้างหน้า นี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยโรง ที่แบบคล้ายๆห้องพักนะคะ ที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพของมหาวิทยาลัยเขานะคะ เอาละค่ะก็ มาเจอเจอกันเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไง เขามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหนูตกใจหมา หมาเขามาเห่าเจ้าแครอทกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ลำลาเพื่อนๆไปแล้วสวัสดีค่ะ ไหนแครอทไม่กล้าลงเลย เฮ้ยแครอทกลัว แครอทกลัวใช่ไหมได้ยินเสียงเพื่อนเห่า บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ